สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว ฝนจะตก แดดจะออก รวมถึงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นเรื่องรอบตัวท่านผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 ขอพาท่านผู้ฟังเกาะติดสถานการณ์ภัยไปด้วยกัน กับรายการเท่าทันป้องกันภัย เพราะเรื่องภัยเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ เริ่มกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือจังหวัดลำปางค่ะ AM 549 กิโลเฮิรตซ์นะคะ เป็นสถานีแรก และติดตามอีกทั้ง 3 สถานี 3 ภูมิภาคได้เลยนะคะ เพราะมีการเชื่อมสัญญาณค่ะ ทั้ง 4 ภูมิภาคเข้าด้วยกัน คุณผู้ฟังก็จะได้รับทราบรับรู้ถึงสถานการณ์เท่าทันป้องกันภัยต่างๆนะคะ วันนี้เราเจอกันในวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 ค่ะ ยังอยู่กันในช่วงกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ เทศกาลวันหยุดยาวนั่นเองนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันณัฐวิภามั่นมาศค่ะ DJI รับหน้าที่ดำเนินรายการ ในส่วนของการควบคุมเสียงและ Facebook Live วันนี้นะคะ โดยคุณพงพันธ์บุญจันทร์ค่ะ วันนี้ก็ยังคงต้องพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนกันต่อเนื่องยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบางพื้นที่ก็ทยอยกลับไปทำงานกันแล้วใช่ไหมคะ หรือในบางพื้นที่บางคนก็อาจจะมีการท่องเที่ยวกันต่อ แต่ก็แน่นอนค่ะ ต้องมีการใช้รถใช้ถนนกันอย่างต่อเนื่องแน่ๆนะคะ ในส่วนของวันนี้เริ่มต้นกันด้วยที่จังหวัดลำปางค่ะ จังหวัดลำปางเมื่อวานนี้เองนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีข้อสั่งการค่ะ ข้อสั่งการประจำวันที่ 15 เมษายนเลย ก็คือเมื่อวานนี้ เรื่องของลำปางร่วมใจขับขี่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ปี 2568 ค่ะ ข้อแรกเลยคือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 15 เมษายนเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่มีการทยอยเดินทางกลับไปทำงานกันแล้วนะคะ ก็ให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบความพร้อมของรถสาธารณะรวมถึงความพร้อมของพนักงานขับรถด้วย อย่างที่2เนี่ยคือขอให้ผู้ขับขี่นะคะ ประเมินความพร้อมของสภาพร่างกายก่อนขับรถค่ะ หากว่าผู้ขับขี่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะคะ ก็ให้หยุดพักก่อนหรือเปลี่ยนผู้ขับขี่ทันทีค่ะ อย่างที่3เนี่ยคือสถิติการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากรถจักรยานยนต์นะคะ พฤติกรรมเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุก็คือไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะ ถนนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนในหมู่บ้านชุมชน และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นคนในพื้นที่ นะคะสาเหตุเนี่ยจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอให้เพิ่มความเข้มข้นของด่านชุมชนและด่านครอบครัวอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนที่4ข้อที่4เนี่ยคือให้เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมดูแลสถานบริการด้วยและรวมไปถึงการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการในจังหวัดลำปางนะคะที่ยังคงต้องบังคับใช้กันอยู่เนาะยังไม่พ้น7วันอันตรายกันเลยนะคะสำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะนายศิวกรบัวป้อง พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่นะคะที่จุดบริการประชาชนในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์บริเวณหน้าวัดขะเจ้า ตำบลฟ้าหามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยได้มีการมอบสิ่งของนี่แหละค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนาะพร้อมกำชับด้วยให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อความปลอดภัยและความสุขของประชาชนและก็ผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ในพื้นปีใหม่ไทยนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองโดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเปิดเผยถึงภาพรวมเรื่องของการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์จังหวัดเชียงใหม่นี้ประจำปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 11 มาจนถึงวันที่ 14 เมษายนนะคะรวมทั้งหมด 4 วันเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุบนถนน บนทางถนนนี้เกิดขึ้น 17 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 15 รายและเสียชีวิตอีก 4 รายค่ะส่วนใหญ่ก็คือเกิดกับรถจักรยานยนต์นั่นเอง โดยหลังจากนี้นะคะจะเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับนะคะเดินทางจากภูมิลำเนากลับสู่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเพื่อเตรียมกลับมาทำงานตามปกติหลังจากพักหยุดยาวมาหลายวันค่ะดังนั้นจึงขอฝากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะด่านชุมชนที่เป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่นะคะตรวจตราและสกัดกั้นผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้งเรื่องของการเมาแล้วขับหรือว่าการไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะและการคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะขณะที่ส่วนของการให้บริการรถโดยสารสาธารณะนะคะก็จะมีเรื่องของการควบคุมการให้บริการโดยเฉพาะคนขับรถจะต้องปลอดจากแอลกอฮอล์และสารเสพติดและมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะส่วนการบังคับใช้กฎหมายนะคะก็ยังคงต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นเช่นเดิมนะคะเชื่อว่าในอีก3วันต่อจากนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะสามารถรับมือการป้องกันกับการป้องกันการลดอุบัติเหตุบนถนนทางถนนได้อย่างดีขณะที่บรรยากาศบนท้องถนนจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เริ่มมีพี่น้องประชาชนค่ะทยอยเดินทางกลับเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างแล้วนะคะทั้งในส่วนของรถยนต์และรถจักรยานยนต์เองแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีค่ะคาดว่าจากนี้จะเริ่มมีปริมาณรถบนท้องถนนเพิ่มมากขึ้นก็คือในช่วงวันนี้แหละค่ะที่อาจจะเยอะมากขึ้นเนาะเพราะงั้นต้องมีการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ทางด้านจังหวัดน่านค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะศาลได้มีการสั่งกักขังแล้วจำนวน3คดีสูงสุดเนี่ย2เดือนเปลี่ยนโทษปรับเป็นกักขัง18คดีนะคะและสั่งคุมประพฤติ50รายยอดเสียชีวิตสะสมนะคะห้วงสงกรานต์เนี่ยจำนวน2รายค่ะอันนี้เป็นข้อมูลในวันที่14นะคะ14เมษายนที่ผ่านมาทางด้านจังหวัดน่านเนี่ยเขาได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดน่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 หรือก็คือช่วง 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ค่ะโดยมีคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดน่านและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมในการประชุมตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะคะก็รายงานผลการจับกุมเมาแล้วขับ109รายรวมทุกข้อหาเลย วงเล็บเลยว่าไม่สวมหมวกนิรภัยเมาแล้วขับความเร็วเกินกำหนดและยังมีเรื่องของอื่นๆอีกด้วยรวมทั้งหมดเนี่ย 4,049 คดีค่ะเพียงแค่วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 เมษายนเท่านั้นนะคะโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดน่านเนี่ยก็มีการรายงานการดำเนินมาตรการควบคุมเข้มข้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมาแล้วขับศาลก็กักขังนะคะแล้ว3คดีโทษสูงสุด2เดือนค่ะเปลี่ยนโทษปรับเป็นกักขัง18คดีโทษสูงสุดก็16วันนะคะศาลสั่งคุมประพฤติอีกจำนวน50รายเสพแล้วขับเนี่ยจำนวน2รายค่ะทั้งนี้นะคะพบว่าสงกรานต์ปีนี้มีเยาวชนค่ะเมาแล้วขับอัตราเพิ่มขึ้นทั้งเกิดอุบัติเหตุทางถนนเองและเกิดอุบัติเหตุให้บุคคลอื่นเสียชีวิตด้วยจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองตักเตือนป้องปรามดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดไม่ให้เมาแล้วขับนะคะพร้อมเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้าสถานประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายด้านการควบคุมช่วงเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีการเน้นย้ำค่ะว่าไม่ให้จำหน่ายแก่เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีโดยในวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมานะคะมีการรายงานการเกิดอุบัติเหตุเพียงแค่วันเดียว 5 ครั้งค่ะมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 5 รายแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะสาเหตุอุบัติเหตุสะสมเนี่ยห้วงเทศกาลสงกรานต์หลักๆแล้วมากที่สุดคือดื่มแล้วขับส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์และเป็นทางตรงด้วยนะคะเกิดในพื้นที่ในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่เองค่ะและล่าสุดนะคะได้มีการรับแจ้งจากคืนที่ผ่านมามีเยาวชนเดินริมถนนเสียชีวิตเพิ่มอีก1รายจากอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนนะคะเพราะว่าเนื่องจากเมาแล้วขับเช่นกันที่อำเภอเชียงกลางรายละเอียดก็จะเดี๋ยวมีการแจ้งให้ทราบต่อไปในส่วนของเรื่องนี้นะคะของทางด้านจังหวัดน่านโดยในที่ประชุมค่ะมีข้อสั่งการเลยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นให้มีการตั้งด่านนะคะบูรณาการด่านชุมชนในพื้นที่เสี่ยงต่างๆให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์ให้ร้านค้าและหรือสถานประกอบการค่ะปฏิบัติตามกฎหมาย ด้านการควบคุมช่วงเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเน้นย้ำสุดๆเลยนะคะในเรื่องของการขายให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีและเน้นย้ำการประชาสัมพันธ์เรื่องของสถิติอุบัติเหตุการจราจรเพื่อที่จะได้สร้างการตระหนักให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้นๆด้วยเพื่อให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยค่ะในการเดินทางและการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นั่นเองนะคะในส่วนของทางด้านจังหวัดเชียงราย ก็ได้มีการสรุปผลเช่นกันเรื่องของการปฏิบัติการลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์นะคะในปีนี้แล้วก็เน้นมาตรการเชิงรุกเข้มในพื้นที่เสี่ยงด้วยย้ำให้ตรวจสอบเรื่องของสภาพความพร้อมของรถและก็สภาพความพร้อมของร่างกายของผู้ขับขี่ก่อนออกเดินทางค่ะเช่นเดียวกันเลยนะคะกับจังหวัดน่านนะคะทางด้านจังหวัดเชียงรายนี้ก็ได้มีการประชุมเช่นกันคณะกรรมการเพื่อสรุปผลการดำเนินงานนะคะป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะที่เข้าร่วมในการประชุมซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะมีการรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานในช่วง7วันอันตรายของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะพร้อมมีการวิเคราะห์ด้วยถึงข้อมูลอุบัติเหตุจุดเสี่ยงและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนทำงานเชิงรุกและต่อเนื่องทั้งการให้ความรู้การสร้างจิตสำนึกและควบคุมเข้มข้นในพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงที่สุดแก่พี่น้องประชาชนค่ะและให้คงไว้ซึ่งความเข้มข้นของมาตรการควบคุมและป้องกันอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะมาตรการการตรวจสภาพความพร้อมของรถและสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ก่อนออกเดินทางรวมถึงการตั้งจุดตรวจจุดบริการและการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยในหมู่บ้านเองในชุมชนเองและสถานศึกษาด้วยแม้จะสิ้นสุดในช่วงเทศกาลแล้วก็ตามนะคะพร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการบูรณาการร่วมมือระหว่างหน่วยงานและการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกระดับค่ะสำหรับข้อมูลอุบัติเหตุสะสมนะคะในช่วงของวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดเชียงรายเกิดอุบัติเหตุรวมแล้วทั้งหมด 34 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 35 คนและมีผู้เสียชีวิตนะคะ 6 รายโดยในวันที่ 14 เพียงวันเดียวนะคะเกิดเหตุเนี่ย 11 ครั้งบาดเจ็บ13 รายและเสียชีวิต 2 รายค่ะสาเหตุหลักๆนะคะจากที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย สาเหตุหลักคือขับรถเร็วค่ะตัดหน้ากระทันหันและดื่มแล้วขับ โดยผู้ประสบเหตุส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะและยานพาหนะที่เกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ ทั้งนี้นะคะจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการนำข้อมูลเนาะจากที่ประชุมในครั้งนี้ไปใช้ในการปรับปรุงแผนปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ ในส่วนของจังหวัดแพร่บ้างนะคะจังหวัดแพร่ตอนนี้ก็มียอดสะสม4วันเหมือนกันนะคะเสียชีวิต1บาดเจ็บ36รายย้ำ3แนวทางลดอุบัติเหตุด้วยในส่วนของเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้มีการเป็นประธานการประชุมศูนย์เช่นกันเพื่อรับทราบผลการดำเนินการต่างๆที่ผ่านมาจนถึงวันที่14เมษายนนะคะจังหวัดแพร่เนี่ยก็มีสถิติเกิดอุบัติเหตุในวันที่14เมษายนนะคะวันเดียวเนี่ย8ครั้งมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด9รายและเสียชีวิต1รายค่ะโดยสาเหตุหลักก็มาจากการดื่มแล้วขับเช่นกัน แล้วก็ถัดมาลองลงมาเนี่ยทัศนวิสัยไม่ดีและก็ลำดับถัดมาคือการขับรถเร็ว รวมถึงสภาพถนนด้วยพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเลยก็ยังเป็นรถจักรยานยนต์เช่นเดิมนะคะตามด้วยรถปิกอัพและรถยนต์7ที่นั่งอย่างแล้วก็มีพื้นที่เกิดเหตุค่ะส่วนใหญ่เป็นทางตรงทั้งนั้นเลยและทางโค้งนะคะเป็นลำดับถัดมาช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดค่ะคือช่วง เที่ยงคืนจนถึง3นาฬิกาหรือว่าตี 3และก็ช่วงบ่าย3นะคะ15นาฬิกาจนถึง18นาฬิกาบ่าย3ถึง6โมงเย็นแล้วก็ช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งคือ21นาฬิกาถึง24นาฬิกาก็คือ3ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะก็มีการจัดตั้งค่ะจัดตั้งจุดตรวจ15จุดในจุดตรวจชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห267จุดเลยค่ะรวมถึงมีจุดบริการต่างๆด้วยนะคะซึ่งภาพรวมทั้งหมดนะคะที่ได้มีการเกิดขึ้นก็เหมือนที่บอกไปเลย4วันนะคะบาดเจ็บ36รายเสียชีวิต1รายค่ะในการประชุมครั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้มีการเน้นย้ำเรื่องของแนวทางป้องกันอุบัติเหตุทั้ง3อย่างก็คืออย่างแรกเนี่ยการให้ความสำคัญกับด่านชุมชนในการดูแลผู้ที่ดื่มสังสรรค์ในหมู่บ้านโดยอาจจะใช้ธรรมนูญชุมชนแทนการดำเนินคดีก็ได้นะคะอย่างที่2ให้มีการเสนอแนะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้รถที่มีสัญญาณไฟตรวจตราในเวลากลางคืนเพื่อเตือนผู้ขับขี่หลังดื่มสุราค่ะอย่างที่3เนี่ยคือติดตั้งสัญลักษณ์เตือนพิเศษอย่างเช่นธงสีส้มบริเวณจุดเสี่ยงเพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังได้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้นะคะยอดสะสมทั้งหมด4วันของจังหวัดแพร่ก็มีอุบัติเหตุรวมทั้งหมด29ครั้งค่ะเสียชีวิต1รายและก็มีผู้บาดเจ็บ36รายนั่นเองนะคะที่ต้องมีการเน้นไปที่ด่านชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่า สังสรรค์กันในหมู่บ้านเนาะเราอาจจะประมาทกันนิดนึงว่าอยู่ในหมู่บ้านไม่มีรถวิ่งเร็วเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าเราดื่มแล้วขับหรือว่าขับรถเร็วเกินกำหนดด้วยนะคะวันนี้ จะขอฝากไว้กับเรื่องของการเดินทางการใช้รถใช้ถนนนะคะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับช่วงนี้วันนี้นี่แหละค่ะที่เป็นการเตรียมเดินทางไกลกันอีกหนึ่งวันนะคะกลับไปทำงานกันแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะฝากไปเรื่อยๆด้วยเพราะว่ามีบางคนอาจจะแบบลาหยุดพักผ่อนแล้วก็กลับอีกทีวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะนำไปใช้ได้เหมือนกันค่ะในช่วงเดินทางแบบนี้นะคะถ้าเกิดอาการง่วงรู้สึกไม่ไหวอันนี้ไม่อยากให้ฝืนขับเลยนะคะเพราะอาจจะเสี่ยงการหลับในเกิดอุบัติเหตุได้คุณผู้ฟังอาจจะแวะพักสักนิดนึงนะคะเพิ่มพลังจิบกาแฟให้สดชื่นแล้วก็ค่อยเดินทางต่อก็ได้นะคะสามารถพักในที่ที่ปลอดภัยในปั๊มที่มีแสงไฟที่ปลอดภัยนะคะปัญหาหลับในเนี่ยประมาณ 10% ของปัจจัยเลยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันในสำหรับการเดินทางไกลสาเหตุก็คืออ่อนเพลียเหนื่อยล้านะคะรวมไปถึงเรื่องยาด้วยนะคะเรื่องนี้ต้องเตือนคุณผู้ฟังกันไว้เรื่องของยาแก้หวัดยาแก้แพ้บางตัวยามีลักษณะอาการทำให้ง่วงได้นะคะทำให้ง่วงได้เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางไกลอย่าให้ทานตั้งแต่ ก่อนนอนเนาะแล้วก็ให้นอนเร็วนิดนึงเพื่อให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียจนเกินไปถ้าอีกวันหนึ่งเราต้องขับรถทางไกลค่ะเทคนิคการงีบหลับ ตั้งนาฬิกาปลุกสัก20นาทีได้เหมือนกันนะคะนานกว่านี้อาจจะเข้าสู่ระยะที่เราหลับลึกได้แล้วก็ตื่นมาอาจจะไม่สดชื่นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก่อนงีบหลับนะคะคาเฟอีนเนี่ยจะออกฤทธิ์20นาทีหลังดื่มเมื่อตื่นขึ้นมาก็จะทำให้สดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าได้ค่ะการจอดรถเพื่องีบหลับอย่างปลอดภัยนี่อย่างแรกจอดในที่พักรถไม่จอดรถข้างทางนะคะเพราะว่าเสี่ยงอุบัติเหตุเรื่องของการชนท้ายได้แล้วก็จอดรถในที่ปลอดภัยไม่เปลี่ยวนะคะล็อกประตูรถแง้มหน้าต่างทั้งสองข้างเล็กน้อยด้วยอย่างที่3เนี่ยคือไม่จอดรถเปิดแอร์นอนค่ะเพราะอันนี้ก็จะเสี่ยงต่อการได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงและก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะอันนี้ก็ฝากถึงใครที่ช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางไกลกันนะคะฝากอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของรถนี่แหละเรื่องของรถเช่นกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะนะคะน้อยลงกว่าปีที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะคะเรื่องของ ประกันพรบก็สำคัญเหมือนกันนะคะมีมาบอกกันว่าผลเสียหากรถไม่มีประกันพรบนะคะเราต้องมีการเช็คทุกอย่างเลยนะก่อนที่จะเดินทางไกลกันทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ตัวเราเองและก็เรื่องของประกันพรบด้วยพอเมื่อเกิดอุบัติเหตุบนทางถนนค่ะผู้ประสบภัยทุกคนก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนะคะมีโทษด้วยนะคะมีโทษตามกฎหมายด้วยเจ้าของรถที่ไม่ทำประกันพรบมีโทษปรับสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทรวมถึงผู้นำรถ ผู้นำรถเนี่ยไม่ทำประกันพรบมาใช้นะคะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทเช่นกันค่าปรับค่อนข้างสูงเนาะเมื่อเทียบกับการทำประกันพรบเพียงหลักร้อยนะคะผู้ขับขี่ต้องรับผิดนะถ้าอาจถูกฟ้องดำเนินคดีต่ออันนี้ก็แนะนำกันไว้นะคะตรวจเช็คทุกอย่างเลยก่อนออกเดินทางค่ะเพื่อความปลอดภัยหรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เสียหายกันน้อยที่สุดด้วยนะคะยังไงก็สามารถติดตามเรื่องของสถานการณ์การสัญจรความปลอดภัยในช่วงนี้ได้ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกาค่ะทาง ไลฟ์เพจก็มีนะคะหรือว่าทางสถานีวิทยุของเราด้วยก็ได้เช่นกันค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมรายการเท่าทันป้องกันภัยด้วยและขอขอบคุณการอำนวยการผลิตรายการโดยคุณรพีพันธ์อุดคันจริงผอ.สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือค่ะตอนนี้ขอส่งต่อไปที่สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ชอบบรรยากาศ
มาพี่ชนแม่วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆกันไปเลย
จัดไปไม่เมาไหมครับ
หรอ
พอกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีก จะดื่มอะไรนักหนาเนี่ย
เออนะตื่นไหวอยู่แล้วจะอะไรกันนักกันหนาขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิเหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะ พี่ไป ร้านอื่นต่อ
ไปก็ไป
พี่ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยอะแซงไปเลยแซงไปเลยพี่แซงไป ไฟแดงก็พาไปเลยพี่ตรงเนี้ยมันไม่มีกล้องไม่โดนจับชัวร์
เอาวะไปก็ไป
เฮ้ยพี่ระวังรถระวังรถเลย
บนท้องถนนการตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงความสูญเสีย อย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์